ไอ้น้ำ น้ำยาสีฟ้านี่ใช้ทำอะไรครับ ได้มาก็เยอะนะ
กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับผมนาย CIC GAMING TV นะครับ อยู่กับผมอยู่กับเกม Prototype นะครับ เอ่อมันโอ้ ดูพี่เอกอยู่ นี่ ไปดีกว่าปิดก่อน โอเคจะนิวใหม่กัน normal อยู่ละ โอเค save เย็ดเย็ดเย็ด โอเค เริ่มมาด้วยเมืองด้วยรถแท็กซี่ฮะ สามทีห้าศูนย์ มันยังไงไม่รู้ แล้วก็มีไส้เดือนออกมา เอาจริงอยากรู้ตอนนี้เรื่องมันคือไอตัวอะไรเนี่ยไอที่มันไหลไปเนี่ย มันเป็นเชื้อเฉยๆ อือหือ ถ้ามีโรคจริงอย่างเงี้ยคงจะชิบหายกันแล้ว
Name is Alex Mercer.
นี่ไง
I'm the reason for all of this. They call me a killer,
จำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไร
a monster,
เนี่ยจำได้แต่แค่ไอ้นี่พระเอกของเรา
a terrorist.
ชัวป้าชาปวบ
I'm all of these things.
โดดจ้า อุ้มโดดได้กระโดดเล่น สบายนะ ไม่เคยเห็นทรงผมมาเลยอะ แหลก มันเฟรนเลตตกนี้ อ้าวเท่จริงๆเลยโอ้ ข้าม โหด อีหลี
Three weeks ago, someone released a lethal virus in Penn Station. I woke up in the morgue.
อยากทำหน้าบ้างยังเลยเนาะ
Now I hunt, I kill.
แต่ภาคแรกมันระบบมันเล่นยากไงไม่รู้ฮะ
I'm gonna find out who did this to me.
ก็มาโอ้โห เฮ้ย ว่าไง ฆ่ามันไม่ได้เป็นปืนเหลี่ยมวะ ชิวเลย จิบจุงเบยกดอื้อ เรื่องนี้ ขอปืนหน่อย อันนี้ไหน ขี้ขวา ฮะ กูใช้ปืนยิงเก่งกว่าพวกมึงเลยเนี่ย ชิบชิบมาแล้ววิ่ง มันรอดได้ไหมวะ รอดได้เว้ย จำได้ยังยังจำวิธีวิ่งได้ ไม่เอาคอมพิวหนึ่งละ
They took everything from me.
อ๋ออ๋อจักตุกจักตุก
They're responsible.
ให้ตัวพิเศษด้วย เราก็ปวด ปวดหัวตัวร้อน กินสีมาแล้วได้พลังใหม่ เว้ย เออ เอา แต่กินไอ้เขาพลัง โอ้ my god oh my god my fucking god ค่อย แต่แบบเสียงโอ้ ขาไหนยิงเมื่อกี้ ขาไหนยิง ยิงเมื่อกี้ฮะ เจ๊ห้านี้เขาเนี่ย อย่า เอา <laughs> thank you นี่ไง นี่ไง ควย เออ เอา โดนคนสองคน ไอ้นี่ก็ด้วยนะ อ่ะ ให้อีก เอาไปเลยผู้โชคดีของเรา มัน อืม เรียบร้อยอะ ดับละ แล้วก็ชิป มันปิด มันปิดพลังได้ไหม เอ้า มันมัน เครื่องตัดหญ้าชนิดพิเศษ น่าจะเรียกพลังนี้พลังตัดหญ้า หญ้ามันหญ้ามนุษย์ ไอ้พวกนี้ไม่ไม่ใจดีต่อคนเลยเนาะ แต่นั่นก็ได้พลังพลังใหม่ ได้กินสีสีมาอีกแล้ว อืมเดี๋ยวยิงขายไปไรหรอก โดด ดิงเลย ตุ้ม ดับไปแล้วหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ อีตุ่ม ยิงโดนกูบ้างไหมนะฮะ ฮะ ฮะ ไหนอีก โอ้มาดี อ้าว ทิ้งผิด ชิบหายแล้ว อ้าว โดนเฉย โดนคน ก็เอาปืนแล้วกัน สภาพศพไม่เหลือเลยนะ แล้วเล็งไงเนี่ย กูยิงไปก่อน เออ มันเปลี่ยนยังไงอะ ใครยิงกูบ้างอะวะ ทุบ ว้าว ไว้ที่กู ไอ้นาย มัน มัน มันเล็งไงอะเดี๋ยวลอง อุ้ย <laughs> ด้านไปกดคลิกขวา ไม่เป็นไรหรอก ช่างเถอะ แหวนแหวน แหวนแหวนโอ้ยโจ ไปจ้ะเฮ้ย ไอ้ล้น พี่บึ้มเรานี่เอง เย่ เอ็กคาลิเบอร์ เอ็กคาลิเบอร์เน้นการฆ่าพวกนี้เหรอ แล้วเล็งไงเล็งไง เล็งไง กูไม่รู้วิธีเล็ง ไอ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  โอ้ยแถบคืออ๋อแถบเล็งลืม ลืมได้ไง ตูมเอาทน แวบจ้วงโดนเฉย แท็บ มึง ทำอะไรวะนั้น โอ้ เออตีนที่ทักโลก พี่คนครับพี่ข้อดีอี แน่ อะไรข้างหน้าวะ นี่เหรอ อะไรแล้วเออโดนไปปะเอ้ยโดนหนึ่ง ปีปึ๊บ ช่อรถแหลกแจกแถมเอ็กคาลิเบอร์เอ็กคาลิเบอร์ฟรี มันถ้าเป็นขี้ขวาครั้งจะเป็นไงวะ โอ๊ยโอ๊ยกูเกลียดท่ามึงนี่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 ท่าตบมันนะปัญญาอ่อน ท่าแบบปัญญาอ่อนนะ ปัญปัญญาอ่อนอุ้ย แต่มันคิวเลย เรียกเรียกกำลังเสริมในประเทศ มันตัวเหลี่ยมๆไม่รู้ น่าจะรู้มันเป็นภาคแรก มีภาคสองด้วยเดี๋ยวแค่ต่อเนี่ยนะถ้าเล่นจบแล้วนะ ไม่มีปัญหาอะไรก็จะเล่นจบได้ มา Excalibur เรา อืมภาคนี้แม่งบินโคตรยากเลยร่อนอย่างยากเลยสเปคเวลาแล้วก็ต้องกดชิปด้วย ทางวิ่งเขาโอ้ย โอ้ยเสือกจังเลย โจ้มาจะ อ้าว แล้วเมื่อกี้กูฆ่าไม่ใช่เหรอ เอื้อ ตุตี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 
Time to end this.
เอื้อ โอ้ ระเบิดพลัง ให้เรียกว่าอะไร หล่อเชียว เสื้ออย่างนี้หาได้จากไหนอะ เอา เอาเอา นี่ชอบคัดซีนนะภาพสวยว่ะ รอ
The last person responsible for all of this
ยังไม่เคยเห็นผมมาเลยอะ
dies tonight.
ทั้งเรื่องทั้งภาคหนึ่งและภาคสองไม่เคยเห็นผมเลยครับ แล้วคนที่มันเดินวนเราคือใคร
I was made for this.
โปรโตไทป์ แล้ว ที เอ็ม คืออะไร <laughs> Loading สิบแปดวัน ก่อนหน้านี้หรือเปล่าอ่านไม่ออกเลย ก่อนจะเกิดเรื่องเมื่อกี้นี้
Hey, I knew this guy. He was Blacklight.
หืม
Yeah.
มันมาแปลงเพศหรือไงเนี่ย เอาแต่แปลงเพศ
Mercer, Alex
หน้ากากเหมือน Power Ranger เลย
Kin Mercer Dana A. Is that
เอาตัดแปลงเพศแบบ
test subject?
ฉีดยาชาเรียบร้อย เตรียมเลย หามีด
Just give me the eight.
หยิบมีดนะฮะเรียบร้อยเตรียมผ่าแปลงเพศ ตรงไหนดีก่อนตรงไหนก่อนเออ ดึก มึงจะมึงจะทำอะไรกูเมื่อกี้ เปล่าไม่ได้ทำอะไรวิ่งก่อนแป๊บ มึงจะแผลงเพศกูอะไรเนี่ยกูยืนกูยืนขึ้นเลย มองซ้ายมองขวานั่นไงประตู มึงเห็นประตูแต่แรกน่าจะรู้เนี่ย โรงพยาบาลแปลงเพศ วิ่งเลย วิ่งวิ่ง ได้ยินเสียงวิ่งวิ่ง อืมอืม อ๋อ ห่อมาแล้วจ้า อ้าวเมื่อกี้มันเพิ่งลงเองไหมเหรอ ทหารมาเลย อืม โอเค อ้าว <laughs> ยิงแล้วไม่ค่อยชักกระตุกไต ชั่วจริงๆพวกมึงนี่ เฮ้ย ยังไงยิงมัน โอ้พึ่ง เออ เออหมอบเลย แต่กูยืนขึ้นหน่อยได้ เฮ้ย เออ ยังไงทางไหนกูหนีแหละ โว้ นั่นไงทางออกของเรา นี่แหละประตูไปที่ไหนก็ได้ของแท้แน่นอน ประตูไปที่ไหนก็ได้ สเปงบาร์ขังจำโอ้ สวัสดีครับ หอมาจนได้ วิ่งกับงานนี้แหม เลือดน้อยต้องเข้าใจ กดแท็บแหวนแหวน แหวนแหวน หลังอยู่ไหน ตามอยู่ไหมเอง ถอยครับ โอ้ เรฟเรียนนี่อย่างไรเนี่ย เร็ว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 ถึงแล้วอีเดียว โอ้ไม่ได้แดก เจ้า วิ่งตัววิ่งตัวเนี่ย ให้โดดย้อน ฟิวตุ่ม รถไว้อืม โหดจริงๆเลยฮะ กด แล้วมันก็ค้างไม่ใช่ค้างหรอก ต้องเรียกว่า โอเคครับ แท็บเล็งครับแล้วกด เฮ้ยโยนดิ กูโยนไม่ได้โยน โยน โอ้ยโยนเว้ย เฮ้ยโยนดิ ไม่ยอมโยนนะ ให้แถบค้างแล้วนี่ไงนึงแก มันไม่ยอมโยนเอา ไปเล็งคนทำไมเล่า เอออย่างนี้หน่อย บูม what the ไปละกูไม่ยุ่งแล้ว
Believe what I just did.
หนีขึ้นตึกเหรอเนี่ย จริงด้วยกูวิ่งครับ วิ่งเป็นสไปเดอร์แมนไอ้สไปเดอร์แมนมันไม่ได้มันไม่ได้ปีนเก่งขนาดนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย ตุ้ม ไปแล้วอุ้ยอุ้ยยิงใหญ่เลย ไปแล้วไปแล้ว ชึบ ถึงเสียที อีกแหละขึ้นไปเลยได้ ขึ้นได้ขึ้นดีเว้ย แหก ชอบภาคนี้มันคือเวลาชาร์จโดดมันโคตรสูงอ่ะปุ้ม ตอนนี้เรายังกากาอยู่เลยอะไรเนี่ยกด E เฮ้ย E เพื่ออะไร
Now I gotta kill them too.
ถังบัง ไม่ใช่ถัง ตู้เว้ย หลบก่อน โยน บึ้มเรียบร้อยครับต่อเลขกัน ไอ้นัดตุ้ม สามพันเลย
This can't.
เสียสามพัน ดี พี คอมพิว ไม่เหมือนนี้
His name is Mercy.
หน้าแดงเขินใหญ่เลย โอ้ย ขออ้วกก่อน เกิดโดนแปลงเพศ เอ้ย เจอแล้ว คนนี้จะการแปลงเพศ ยิงซ้ำ ตายชัวร์ งานนี้โทรหาเพื่อน โหนะครับมารับมารับคนอะไรกัน มึงนะมึงทำอะไรกูเกะ เออ คอหักตาย มารับคนแปลงเพศหน่อย เฮ้ย มาแล้ว แปลงร่างซะเอง งง ครับ ถ้าถ้าถ้าฆ่าคนแล้วถ้ากินคนจะจะได้เลือดเพิ่มนะครับ แต่ถ้าจับคนแล้วขี้ขวาจะเป็นจะแบบเมื่อกี้จะแดกแม่งเลย อะไรฮะ พูดมาก เดี๋ยวลาบหาย อืออือเออไม่ต้องพูด ปวดหัวสะตัว ครับ fucker fucker
Kiss your mother with that mouth. Roger, twenty-two fifteen Christopher Street, apartment fifteen A. Got it. Saddle up. You got a C P. Move it.
แวบกลับมาแล้วก็ loading ครับ แล้วกลับเป็น มันชื่ออะไรอ่ะ
My sister.
มันชื่ออะไรจริงๆ แล้วก็ ปวดหัวอีกแล้ว
You know where she is.
จับแต่หัวตัวเอง
I know where she is.
จับได้จับดีหัวตัว เองเนี่ย
I need to find her.
เฮ้ยเห็นเห็นผมนะ เห็นผม นี่ผม น่ามองอะไร มอง
Dana.
โค หยิบปืน
Hopefully she'll be able to tell me something. Anything.
ปืนตก โอ้ ปอมเงี้ย โอ้ my god เลขสองนะครับ เลขสองปอม อะไรครับ สงสัย อะไรไม่มี หัวหน้ามึงนะเว้ย เดี๋ยว ขอลองหน่อย ขอทดสอบว่าวันนี้ยศสูงไหม ชนปุ๊บ อ้าว ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชน นั่นไง ถ้าชนแล้วมันเคารพงี้แปลว่ามันยศสูง ใช้ได้ กูวิ่งครับ ถ้าชนแล้วแม่งด่าหรืออะไรเงี้ยมันแต่ว่ายศยศเท่ากัน หรือไม่ก็ยศกากกว่า จะนี่ภาพจัสตินด้วย เวนจริงๆจัสติน บินยังไม่ได้เหรอ ต้องคอย ต้องคอยอัพบินอีกเนี่ย อึ๊บ มาแล้ว ตรงนี้ให้เราเข้าไปชัวร์
If they know who I am, they probably know who she is. I need to get to a good viewpoint, scope the area out.
โอเคตรงนู้น ทำตามเนื้อเรื่องดีกว่า เราปลอมเป็นคนธรรมดา เฮ้ย เดี๋ยว what the เมื่อกี้ไอ้บอกนะว่า โอ้ my god
Now I can get inside.
มันเร็ววิ่งเข้ามานี่วิ่ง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  ไม่เห็น ไม่เห็นบอมครับ ยืนเดินทิ้งอย่างนี้ อืม อืมอะไร มีรอยเลือดตรงนั้น แปลกอะเนี่ย โอเค
Now I can get inside.
อะไรสงสัยอะไรไม่มี เช็คเข้าไป คลิกขวา ซ้ายมองขวา ไม่มีใคร เข้าแป๊บ แล้วก็คัดซีนเป็นน้องกู ทำอะไร เออ จ้วงไปหนึ่งที ดับ
I'm not gonna hurt you.
<gasps> ไม่เป็นไรใช่ไหม อย่าทำหนู ไม่นานลืมพากย์เสียงหล่อ
I need your help.
Jesus. I knew something
น่าจะกลัวน่า ดูนะ
was going on at Gentek. What the hell happened to you, Alex?
นี่มึงอยู่ในท่อตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
Picked up organization for weeks. I was poking around to get you information. Don't you remember? You wanted to find out what was going on at the highest levels at Gentek. Anything about the director of research. Do you...
อืม
Okay.
Do you know?
ใครวะ เวสเกอร์
I, I
ถ้าใครเคยเล่น Resident Evil ก็น่าจะรู้จักเวสเกอร์นะ
my door last month.
อืม
Is there somewhere we can go?
Yeah.
หน้าตอนตาเหลืองส้นตีนชิบหายเลย
I know this.
หน้าคุณเหมือนเคยเจอที่ไหน โอเคมาแล้ว
I'm in. It's uh, it's a friend's place. They're gone for a year. Patagonia or something.
ท่านผู้ชมครับสังเกตจมูกเขาไว้ดี
Any idea what this all means?
เอ๊ะมันไม่ยิ้มจมูกแปลก
Find out. I mean, this is the story of the century. It's a serious
ดูไปดีกว่าไม่ต้องพากดีกว่า
going on here. You know, they were waiting for me at my place, so they're most definitely yours.
Where do I live?
There.
You'll be here when I get back.
อืม
It's best you stay put.
มันคงจะเป็นที่เขต
For both of us.
เชื้อมั้ง
Yeah.
ไปแหละ เป้าหมายเราอย่างนั้น เดินมายังหล่อเหมือนเดิมนะ Mission complete ติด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 แตะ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 เรียบร้อยครับ skip เลย
They're gonna be waiting for me.
เอ้า ของพี่ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวอ่ะยังอัพเกรดไม่ได้ซะด้วย เพราะว่าผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ
No idea what I'm
เออคราวหน้าเล่นต่อ เล่นต่อแน่ๆแหละ เออเราวันนี้ลาก่อนนะฮะ แล้วก่อนจบครับ ขอของฝากก่อน เล็งไม่ได้ข้างบน อะไรอะ <gasps> What What are you doing? เฮ้ย อะไรวะ เจ๊กูเล่นกับเจ๊ก็ได้ นี่ เอาละเราจะบายบายกับเจ๊เขานะครับ บายบาย ฟีแปะ โอ้โห เจ็บ บายบายครับ